ใครว่านราธิวาสน่ากลัว ถ้าได้ลองมาสัมผัสด้วยตัวเองแล้ว ต้องเปลี่ยนความคิดนี้ไปเลยค่ะ ในความกลัวย่อมมีความสวยงามเสมอ วันนี้เราได้มีโอกาสลงพื้นที่มาชมพิพิธภัณฑ์ สถานมรดก วัฒนธรรมอิสลาม และศูนย์การเรียนรู้อัลกุรอาน ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่โรงเรียนสมานมิตรวิทยา หมู่ที่ 6 ตำบลละหาร อำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส ซึ่งห่างจากเมืองนราธิวาสประมาณ 11 กิโลเมตรค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราได้มีโอกาสนะคะมาเยี่ยมชมนะคะพิพิธภัณฑ์นะคะซึ่งเป็นของโบราณนะคะเป็นของมีศาสนาอิสลามนะคะแล้วก็มีศาสนาพุทธแล้วก็การเป็นอยู่ต่างๆนานาที่เป็นสมัยโบราณนะคะเดี๋ยวเราจะได้ไปชมกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ที่นี่เป็นศูนย์การเรียนรู้อัลกุรอานที่มีการรวบรวมมรดกทางศิลปวัฒนธรรมอิสลามโดยเฉพาะประเภท คัมภีร์อัลกุรอานที่คัดด้วยลายมือ
สัมผัสแรกที่ได้เข้ามาชมที่นี่บอกได้เลยว่าขนลุกมาก และมีแต่ของโบราณโบราณที่น่าชมมากค่ะ และยังคงเก็บอนุรักษ์ให้คนรุ่นหลังได้มาเยี่ยมชม พิพิธภัณฑ์แห่งนี้รวบรวมและจัดการแสดงคัมภีร์อัลกุรอานโบราณ เป็นตัวหนังสือเขียนมีอายุประมาณ 150-1,100 ปีมาแล้วค่ะ ไม่เพียงแค่อัลกุรอานของศาสนาอิสลามนะคะ ที่นี่รวบรวมคัมภีร์หลากหลายศาสนาค่ะ เพราะที่นี่นราธิวาสเป็นพาหุวัฒนธรรมที่อยากให้ทุกคนได้มาลองสัมผัสว่ามันสวยงามขนาดไหน พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ค่ะ เปิดให้บริการทุกวันยกเว้นวันศุกร์ค่ะ จัดแสดงทั้งหมด 4 ห้อง ห้องแรกเป็นการจัดแสดงอัลกุรอานโบราณค่ะ เมื่อได้ลองเข้าไปแล้ว สัมผัสได้ถึงสมบัติที่ล้ำค่า เป็นมรดกที่มีคุณค่าและสำคัญทางด้านศาสนา และมันงดงามเกินคำบรรยายจริงๆค่ะ พิพิธภัณฑ์ห้องที่ 2 จัดแสดงหนังสือตำราโบราณค่ะ เป็นตำราการทำยาล่าสัตว์ และได้แสดงบุคคลสำคัญในศาสนาอิสลาม แสดงภาพและเรื่องราวของนักปราชญ์ นอกจากนี้ยังมีคัมภีร์ใบลานและสมุดข่อยบอกเล่าเรื่องราวอีกด้วย
อ๋อค่ะ
อันนี้การเดินเรือในอดีต
นี่การเดินเรือในอดีต
คำนวณพายุเอกสารโบราณประเภทดาราศาสตร์ การจะไปค้าขายประเทศจีนอะไรเขาก็มีเข็มทิศ
ค่ะ
ห้องที่ 3 จัดแสดงวิถีชีวิตของมุสลิมในคาบสมุทรมาลายู มีเครื่องมือเครื่องใช้ในการดำรงชีวิต บอกได้คำเดียวเลยว่า ถ้าใครได้มีโอกาสมานราธิวาสต้องแวะมาที่นี่ค่ะ เพราะเป็นของที่หาดูยากมาก
อันนี้คืออะไรคะเนี่ยเป็นเหมือน
อันนี้ เป็นของเป็นผู้บุกเบิกสถาบันปอเลาะดั้งเดิมที่มาจากเยเมน
หมวกเหรอคะ อ๋อ
มาเผยแพร่ศาสนาเมื่อก่อน
นี่กองไว้ทำอะไรคะนี่
อันนี้กลอง
อะไรคะ
ตีเพื่อบอกการประชุมและก็เวลามัสยิดละหมาดครับหมายกองในพื้นที่ส่งออกน้ำตาลคนบาลีคนตรากานูคน
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
สิงคโปร์ก็มาซื้อน้ำตาลในประเทศไทย
ห้องสุดท้าย ห้องจัดแสดงอุปกรณ์สะท้อนให้เห็นเทคโนโลยีที่ใช้ในสมัยโบราณ เป็นการจำลองการดำรงชีวิตในทะเลทรายค่ะ และนอกจากการที่เราได้ดูสิ่งที่มีคุณค่าของโบราณแล้วนั้น เรายังได้มีโอกาสได้ดูการทำกาฮา เป็นภาษามาลายูเรียกกันค่ะ เป็นการทำด้วยไม้ ซึ่งเป็นการตั้งอัลกุรอานของคนอิสลามนั่นเองค่ะ กว่าจะได้แต่ละชิ้น สัมผัสถึงความตั้งใจและความประณีตสุดๆค่ะ สวยงามมากๆ
ค่ะพวงกุญแจนะคะที่ทำมาจากกะลานะคะ กว่าจะได้แต่ละชิ้นนะคะ โห ยากมากๆเลยค่ะ
และพิเศษสุดกว่านั้น นักท่องเที่ยวจะได้ลิ้มลองอาหารพื้นถิ่นของจังหวัดนราธิวาส เมนูแต่ละเมนูเป็นของพื้นถิ่นของนราธิวาส บอกได้คำเดียวเลยว่าน่าทานมากๆค่ะ ที่นี่เป็นพาหุวัฒนธรรมที่มีความหลากหลายของศาสนา แต่ที่นี่อยู่ด้วยความรักแตกต่าง แต่ไม่แตกแยก อยากให้ทุกคนได้ลองมาสัมผัสดูค่ะ เพราะที่นี่นราธิวาส